สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิไปรับน้องอยู่พิษณุโลกกันนะครับ อ่ะ เบิ่งผมนี่ ผมก็มีหน้าที่นอนอย่างเดียว นอนแล้วก็กิน นอนแล้วก็กิน แล้วก็ซิงตาเบิ่งกล้องให้เพิ่นแหน่จักหน่อย เพราะเพิ่นก็อยากถ่ายคลิปไปทำคอนเทนต์นะครับ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้สนใจปานใดดอก เพราะว่าผมก็มึนนะ ผมมึน ผมหยาบ ผมก็เลยนอนแล้วก็กินขนมของผมไปเลาะๆแหละๆจั่งซี้ล่ะครับ รถก็แล่นไปสู่นครสวรรค์นะครับ แล่นเข้าสู่นครสวรรค์ แล่นเข้าผ่านไปพิจิตรพุ้นนะพี่น้องเอ้ย ไกลคัก จั่งว่าจั่งแม่นดน ปวดเยี่ยวแฮงก็ปวด ก็เลยปลุกอีพ่อ บอกอีพ่อ ให้พ่อจอดรถให้พาเข้าห้องน้ำแหน่ ลูกก็มาเยี่ยวมาขี้ แล้วแล้วก็พร้อมสิเดินทางต่อแล้วครับ ผมพร้อมสิเดินทางต่อแล้วนะครับ แล้วก็นั่งเบิ่งวิวจักคราวก่อนแหน่ เพราะว่ามันยังบ่อยากนอน นั่งเบิ่งวิวแล้วก็เบิ่งข้างทางเขามีอิหยังกันก็ส่องเบิ่งไปส่องเบิ่งมานั่นล่ะ นี่คนขับ อีพ่อเป็นคนขับ พ่อก็จักเมื่อยบ่เมื่อยล่ะ ผมก็บ่รู้ แต่ผมก็เซ็งๆอยู่ดอก มันนั่งรถดนนะ เข้าพิษณุโลกแล้ว เอาสิไปรับน้องแล้ว ได้น้องมาแล้วครับพี่น้อง ได้น้องมาแล้ว น้องผมก็ขนสีขาวนวลอ่องต้อง เป็นตาฮักเป็นตาซังคักเนาะ โอ้ย นะครับนะ ได้แล้วก็มานั่งกินข้าวในโรงแรมนำกันพุ้นได๋ เปิดห้องแอร์เย็นจ้วยๆพุ้นแหล้วครับ พอกินข้าวแล้วเฮาก็สิเข้านอนแล้วเด้บัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิเข้านอน เข้านอนแล้วพ่อก็ใส่ให้ผมเบิ่งน้องบัดนี้ เอ้า บอกให้ผมเบิ่งน้อง ผมก็เบิ่ง เอ้า ให้เบิ่งจั่งใดน้องหลับแล้ว ผมก็อยากนอนคือกันว่ะ เอ้า เอาจั่งใดดีวะ เอา งวกซ้ายงวกขวา เอ้า พ่อบ่เห็นดอก เอาแมบนอนเทิงกกดากน้องนี่ล่ะ เอ้า รุ่งเช้ามื้อต่อมาพ่อก็พาไปเที่ยวขากลับฉะเชิงเทรา พ่อก็พาไปเที่ยวอยู่บึงสีไฟ เห็นอีแข้ตัวมากใหญ่ตื่นเบิด ก็พาน้องแล่นเข้าฮ่มหลบมาลี้อยู่หลังกกไม้พี้ มันฮ้อนแดดเนาะ แดดมันฮ้อนก็เลยมาลี้อยู่หลังกกไม้ แล้วก็ย่างเล่นแล่นเล่นกันไปเล่นกันมานั่นล่ะครับ ก็ตามประสาหมาเด็กน้อยอย่างพวกผมนะ แล้วก็ไปเห็นอิหยังวุผุดๆโผล่ๆอยู่กลางน้ำหั่น อีพ่อบอกว่ามันคือจระเข้น้อยนะครับ ผมก็บ่ได้สนใจดอกนะ แต่ก็เห็นแล้วก็เห่าไปสองสามเทื่อ แล้วก็มึนคือเก่า สิหยาบ แล้วก็ขี่รถมาอีก พ่อก็พาแวะอุทยานพระพิฆเนศนะครับนะ สีชมพูนวลอ่องต้องนะครับนะ ผมกับน้องก็เข้าไปแล่นเล่นไปสักการะบูชากันเด้ เห็นว่าเป็นหมาก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกันเด้ แต่ว่าก็มึนก็หยาบคือเก่านั่นล่ะ เล่นน้องแกล้งน้องหยอกน้องเนาะ ก็น้องมันเป็นตาฟัดเป็นตาฮักเนาะ ก็เล่นไป แต่ว่าน้องก็สู้ผมเด้ ผมแกล้งน้อง น้องก็เล่นผมคืน กัดผมคืนพุ้นแหล้วนะครับนะ บ่มีไผยอมไผ น้องก็บ่ยอมผม ผมก็บ่ยอมน้อง เอ้า มาวัดกันสักตั้งเบิ่งนะครับ แล้วก็วัดกันไป สู้กันไป ตีกันคือนั่นแหละนะ